อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงเรียนแสงธรรมวิทยาแผนกอนุบาลประถม สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคน เจอกันอีกแล้วนะคะกับคุณครูฟาติน วันนี้คุณครูจะมาสอนเด็กๆในวิชาภาษาไทยปฐมวัยอนุบาลหนึ่งค่ะ ก่อนที่เราจะไปเรียน เราไปอ่านดูอาก่อนเรียนกันก่อนนะคะ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม ร็อบบิศเราะห์ลีซัดรีวะยัสซิรลีอัมรีวะฮลุลอุกดะตัมมินลิซานียัฟกะฮูกอลี ร็อบบีซิดนีอิลมานวารซุกนีฟะฮ์มาน อามีน สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้พบกับครูฟาตินเหมือนเดิมทุกๆวันจันทร์นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้วิชาภาษาไทยปฐมวัยอนุบาลหนึ่ง วันนี้นะคะเราจะมาทบทวนพยัญชนะไทยกันนะคะ ว่าแต่เด็กๆรู้ไหมคะว่าพยัญชนะไทยมีกี่ตัวคะ อ่าพยัญชนะไทยมีทั้งหมด สี่สิบสี่ ตัวนั่นเองค่ะ เด็กๆพร้อมจะไปท่องกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปฟังเพลงพยัญชนะไทยสนุกๆกันเถิด Let's go!
กอเอ๋ยกอไก่ขอไข่อยู่ในเล้าขอขวดของเราขอควายเข้านาขอคนขึงขังคอระฆังข้างฟ้างองูใจกล้าจอจานใช้ดีชอชิงตีดังชอช้างวิ่งหนีสอโซลามทีชอเชอคู่กันยอหญิงโสภาดอชดาสวมลันตอปะตักหุนหันทอฐานเข้ามารอง ทอนางมนโทหน้าขาวทอผู้เฒ่าเดินย่องนอนเนนไม่มองนอเด็กต้องนิมนต์ต่อเต่าหลังตุงทอถุงแบกขนทอทหารอดทนทอทงคนนิยมนอหนูควักไขว่บอใบไม้ทับถมปอปลาตากลมพอพึ่งทำรังฟอฝาทนทานพอพานวางตั้งฟอฟันสะอาดจังพอสำเภากลางใบ มอม้าคึกคักยอยักษ์เขี้ยวใหญ่รอเรือพายไปลอลิงไต่ราววอแหวนลงยาสอสาลาเงียบเหงาสอฤาษีหนวดยาวสอเสือดาวคะ นองหอหีบใส่ผ้าลอจุลาท่าพยองออ่างเนืองนองหอนกฮูกตาโต
เด็กๆฟังเพลงกันเสร็จแล้ว ต่อไปเรามาอ่านพยัญชนะตามคุณครูกันนะคะ พยัญชนะวันนี้มีพยัญชนะอะไรบ้างเรามาดูกันค่ะ มีมอม้า ยอยักษ์ รอเรือ ลอลิง วอแหวน สอศาลา สอฤาษี และสอเสือค่ะ ต่อไปเด็กๆหยิบหนังสือภาษาไทยปฐมวัยอนุบาลหนึ่ง เด็กๆเปิดไปหน้าที่ สิบหก และ สิบเจ็ด ค่ะ เดี๋ยวให้เด็กๆอ่านตามคุณครูพยัญชนะกันก่อนนะคะ มอม้า อ่านว่ามอ มอม้า อ่านว่ามอ ยอยักษ์ อ่านว่ายอ ยอยักษ์ อ่านว่ายอ รอเรือ อ่านว่ารอ รอเรือ อ่านว่ารอ ลอลิง อ่านว่าลอ ลอลิง อ่านว่าลอ ต่อไปค่ะ วอแหวน อ่านว่าวอ วอแหวน อ่านว่าวอ สอศาลา อ่านว่าสอ สอศาลา อ่านว่าสอ สอฤาษี อ่านว่าสอ สอฤาษี อ่านว่าสอ สอเสือ อ่านว่าสอ สอเสือ อ่านว่าสอ เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ ต่อไปเด็กๆก็เขียนตามรอยเส้นประพยัญชนะ มอม้า ยอยักษ์ รอเรือ ลอลิง วอแหวน สอศาลา สอฤาษี และสอเสือ และอย่าลืมระบายสีรูปภาพให้สวยงามด้วยนะคะ สรุปงานที่เด็กๆต้องทำค่ะ หน้าที่ สิบหก และ สิบเจ็ด นะคะ สัปดาห์นี้คุณครูขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เด็กๆอย่าลืมทบทวนบ่อยๆ เจอกันใหม่คลิปถัดไป สำหรับวันนี้ อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์